สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดนิคมห้วยคล้านะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตลาดนิคมห้วยคล้านะครับมาเบิ่งย่ำเช้าๆ เพิ่นมีขายกับข้าวแบบบ้านๆเฮาอย่างหลายเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับเป็นไก่ย่างนะครับ พี่น้องครับ ตรงนี้นี่มันขึ้นอำเภออะไรพี่
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองไม่ใช่วังหินเนาะอ๋อโอเคนี่ไก่ย่างเป็นตาแสบขอบคุณครับพี่โอ้ออมหอย
ลาบหอยมีหมด
คือเป็นตาแสบแต่ออมหอย โอ้นี่ออมหอยป่ะครับเนี่ยโอ้น่ากินน่ากินหอยยังหอยจุบหอยจูบอ่ะ
จุบตัดตูด
ออมหรือผัดครับเนี่ย
ผัดครับผัด
โอ้โอเคโอเคเอาอันนึงเดี๋ยวผมมาเอาเด้อเดี๋ยวผมย่างเบิ่งตลาดก่อนเด้อ โอ้ตัวนี้กับข้าวเหนียวปิ้งก็เป็นตาแสบขายจังไดครับเนี่ย
ขายข้าวแกงก้อนละ5 บาทนี่
โอ้น่ากินน่ากินครับ
ไส้เผือกไส้
ตัวนี้เฮงเป็นตะกินตัวนี้ไก่ใต้น้ำตัวนี้
ข้าวเหนียวปิ้งเจ้า
โอ้เป็นตาแสบเนาะ เดี๋ยวให้ผมย่างมึงก่อนนี่ผมย่างมึงก่อนเป็นตาแสบเว้ยมีแต่แนวแสบๆเลยเนาะ
ช่องไหนนี่
โอ้ช่องศรีสะเกษ Channel ครับ โอ้นี่พี่น้องซุปบะเขือกับเป็นตาแสบเนาะย่ายเนาะ
ขนาดแล้ว
มีกับข้าวหลายอย่างครับพี่น้องเช้าๆเขาเอิ้นว่าตลาดอิหยังก็ตลาดนิคมห้วยค้าบ่ครับหม่องนี้ ตลาดนิคมห้วยค้าโอ้ข้าวจีก็มีครับพี่น้องครับ โอ้เป็นตาแสบครับพี่น้อง ขายยามมื้อเช้าทุกเช้าเลยบ่ครับอยู่หม่องนี้
แม่นจ้ะ
ทุกเช้าๆนี่บ่โอ้บัดสายๆก็กลับบ้านบ่
จ้ะ
นี่เนี่ยในตลาดนี่ย่ำใดเพิ่นมาขายครับแม่นี่
เริ่มบ่ายโมงบ่ายสอง
โอ้บ่ายโมงบ่ายสองจังมาบ่ตลาดนิคมห้วยคล้าเนาะ เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะย่างกลับไปเอาหอยผมก่อนผมสั่งหอยเพิ่นไว้นะครับ พี่น้องครับเป็นตาแสบนะครับ พี่น้องครับ